เวลากะจันจอมอเข้า สิได้เตรียมของฟ้าวเดินทางไกล ความสุขยังอบอุ่นอยู่ในใจ เก็บภาพเอาไว้ถ้ามาเบิ่งบัดใจเหงา ชีวิตคนจนที่แรมร้อน ต้องจากถิ่นนาดอนบ้านเฮา หอบแห่งกายเอาไปรับจ้างเขา พอได้ส่งค่ากับเขาผู้ทางบ้าน อีกบ่นานสิโค้งอวยคืนมา เมื่อสงกรานต์ออกพรรษาปีใหม่ สิอดเอาแม่นว่าคิดฮอดดอกปานใด สิท่องคำคมใจไว้สาก่อน
นายธรรมนูญ ชัยพลงาม ตำแหน่งลูกจ้างประจำ ระดับช่างปูน 4 โรงเรียนสหราษฎร์อนุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 เกิดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2507 ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านหนองม่วงใหญ่ ตำบลเก่างิ้ว อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรคนที่ 6 ของนายโล้น ชัยโพลงาม นางทองแดง ชัยโพลงาม สมรสกับนางวิไลวรรณ ชัยโพลงาม มีบุตรธิดาร่วมกัน2คนคือ นางกัญญารัตน์ ยอรำ และนางสาวจินตพร ชัยโพลงาม ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2542 สำเร็จการศึกษาขั้นสูงสุด ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ประวัติด้านการรับราชการ นายธรรมนูญ ชัยพลงาม เริ่มเข้ารับราชการในวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2540 ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนบ้านหนองม่วงใหญ่หนองตานา อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น วันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 เลื่อนตำแหน่งเป็นช่างครุภัณฑ์ระดับ 3 โรงเรียนบ้านหนองม่วงใหญ่หนองตานา อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น วันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 เลื่อนตำแหน่งช่างปูนสี่ระดับ 3 โรงเรียนบ้านหนองม่วงใหญ่หนองตานา อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น วันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2561 ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนสหราชอนุกูล รวมระยะเวลาในการรับราชการทั้งสิ้น 27 ปี อรุณรุ่งมุ่งบริการสถานศึกษา ตั้งใจมาเตรียมห้องเรียนให้เขียนอ่าน ทุกพื้นที่สะอาดตาพาชื่นบาน มุ่งทำงานด้วยหัวใจใฝ่งานนี้ ปรับบริบทให้เหมาะสมความร่มรื่น แม้ค่ำคืนเฝ้าเวรยามตามหน้าที่ นโยบายขานรับปรับวิธี เป็นช่างสีช่างไม้ได้ทุกงาน อุปสรรคมากล้นอดทนสู้ ต้องเรียนรู้ก้าวไปให้พ้นผ่าน แก้สารพันปัญหานานับประการ ทุกทุกท่านมีคุณค่าน่าชื่นชม ขออำนาจแห่งไตรรัตน์ปกปิดทุกข์ ดลความสุขจากความดีที่สะสม ให้ลูกจ้างสุขสดใสใจภิรมย์ สุขอุดมสมใจคิด นิจนิรันดร์